ครับ สวัสดียามแลงครับพี่น้อง บรรยากาศยามแลง 4-5 โมงแลงครับ แดดร่มลมตกครับบรรยากาศเย็นๆสบายๆครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ได้งัวแม่ลูกมาใหม่แล้วครับ สุดยอดเลยครับ เพิ่งได้มาแม่สดลูกสวยครับพี่น้อง หนาเลี้ยงหนาเจ็บด้วยครับงัวพันธุ์ใหญ่ครับ จะเลี้ยงจะเจ็บครับลูกสาว KF31 ด้วยครับ5-6 เดือนครับ หังบ่ได้ใบได้หลอดมาเด้อพี่น้องเอาตามนี่ครับ นะเบิ่งเลยครับ งามๆครับแข้งขาใหญ่ครับเครื่องดำเครื่องบด กับทั้งแม่ทั้งลูกเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เครื่องห้างเผิงเลยครับ หนังอยู่ปวด กับหนาเลี้ยงหนาเจ็บครับแม่ความสูง149บวกลบครับเบิ่งเลยครับ ปวดเบิ่งแน่การกินยาครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเสียหิวมาใส่ดีตัวใดเอามากเลย โอ้ยหิวโหยเนาะครับพี่น้องมันอึดหยาเบิ่งครับ เบอร์เรื่องน้ำแต้มรางย้อนดีดีครับเบิ่งเลยครับครับ เล็บดีเล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังเลยครับ รับประกันแข้งขาให้รับประกันมดลูกให้15 มื้อแล้วครับพี่น้อง นี่เบิ่งเลยครับงัวลูกแรกครับ อนาคตไกลเราก็สิใหญ่ไปหนาดิครับพี่น้องงัวแม่นี่ ลูกสองลูกสามไปผมว่า160เลยครับขนาดนี้แค่ลูกแรกนี่ครับ ได้สดง่วงก็ได้3 ปีกว่านี่ครับนี่สดๆครับเบิ่งขาเท่าขามันใหญ่ครับ กกหางใหญ่หางกะลามดีแล้วครับเลยคอเข้าเปียลงมาหอดเล็บมาครับ ลูกสาวจะคุ้มกินนมอยู่ครับ สุดคุ้มครับพี่น้องได้สดครับแม่สดลูกสวยเปิดราคาไว้27,500แล้วครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับพี่น้องเบิ่งเลย บ้าสองตัวสองหัวใจครับพี่น้อง ลูกสาวอย่างนี้แหละแม่ เบิ่งเลยครับ ได้ก็ซื้อมาตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อแนะนำเด้อ แม่ก็สิบ่ทันทับดอกครับเอาเท่าตีท้องว่างละครับพอมีข้อมูลครับเบิ่งนะ หางถ่ายเบิ่งถ่ายเลยครับ ถ่ายสูงเลยครับ กกหางใหญ่ หางขัวหางงามครับ ลงมารอเล็บหน่อยเลยครับเกือบสิลากดินไปแล้วครับพี่น้อง ทางนี้อยากย้อนแสงเนี่ย แต่สุดท้ายเรียนให้ทุกมุมทุกด้านครับเบิ่งลูกสาวครับเบิ่งลูกสาวนะครับ โอ้ยเบิ่งเนี่ยครับเครื่องดำเครื่องเบิดบด มือเรื่องย้อนดีดีครับ เนี่ย หูดีเชียงดีนะพี่น้องจับได้บายได้ทั้งแม่ทั้งลูก ครับคอขาดำหน้าขาดำเบิ่งขาใหญ่เลยครับเป็นมันมาเลย มือเรื่องช่วงล่างนี่ย้อนเลยครับพี่น้อง ปวด โอ้เหี่ยวไปเก็บไว้ครับแม่คอกแม่ค่ายแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ ผมแนะนำเลยคู่นี้ก็ได้เบิ่งการกินหญ้าครับนี่พี่น้อง ก็น่าหญ้าน้ำดิเบิ่งพี่น้องหญ้าน้ำดินี่ คือผมปล่อยน้ำลงนี่ มันบ่สนใจเลยห้าวปวดๆนี่เบิ่งเลย ตัวนี้ก็ได้สุดยอดเลยกัน ปวด หูดำเต็มใบเด้อพี่น้องบ่แม่นดำถ้าขอบเด้ครับ ดำคักเลยครับ นมดีเลยครับนมทอกันเปี้ย นมซีบ่มีทิ้งครับ <laughs> กินหญ้านะกินหญ้าบ่กินเลย ปวดๆเลยพี่น้องเด้ออย่าเอาไปไว้เด้อครับพี่น้อง โอ้ยกว่าเงินแสนครับ เหลือ 20,000 กว่าพี่น้องเด้อ เขาเจ้าซื้อทองมาซื้อม่านมาทองสาวทองแรกนี่ครับซื้อตั้ง50,000เลยครับพี่น้องว่าแม่นี่ครับเบิ่งรวดครับ <laughs> วันนี้เหลือ 20,000 กว่า เอา 27,500 ครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ ครับ เป็นด่วนเลยครับพี่น้องผมว่าสุดคุ้มครับตัวละหมื่นกว่าบาท นี่ลูกกันหนาปึกไหมครับ ลูกก็ได้เม็ด20เม็ด25ด้วยครับ ขาไหมครับขาเย่ด้วยครับ ขาเป็นมัดๆเลย ขาเย่พี่น้องเด้อเบิ่งเลย โอ้เหี่ยวไปไหวพี่น้องสุดคุ้มคู่นี้ครับ พอมันเป็นงัวใหญ่แล้วครับมันหนาตัวครับ หูดีเลยครับพี่น้องนะ หูดีเคียงดี นี่ เหี่ยวไปไหว รับประกันตำนี้ครับกกหางใหญ่ครับ หางแง่เลยเบิ่งเลยครับ เครื่องห้างเพิง ครับ <laughs> หมู่บ้านก็ แล่นเบิดมือพี่น้องทั้งฝนตกห้ามไปส่งว่าอำเภอนายูง อุดรบุญเกียรติติดต่อกับจังหวัดเลยโอ้ย ทุลักทุเลเลยครับ <laughs> ฝนตกค่ำ ทั้งยางกับหัว โอ้ยหอด 2-3 ทุ่มละ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ นั่นแหละผู้รับไปเลี้ยงสุดยอดครับคน ใจถึงเข้าใจกันครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับ เพิ่งกลับมาฮอดบ้านวังเที่ยงนี่เด้ครับเนี่ย มาฮอดกันเลยไปหาเอางัวมาลงขายให้พี่น้องเบิ่งนี่ไปเอาได้น้ำโมมานี่ ที่แรกว่าสิบ่ได้มีงัวขายแล้วดิครับมื้อนี้ เลยว่าแล่นไปเล่นน้ำโมกันนะหาได้ไปหารอเบิ่งกันนะก็ได้มาครับเนี่ย ได้มาก็ได้มาถ่ายเลยนี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งก็ครับ ถูกใจก็ทักมาโทรมาครับ มื้อนี้ผม ใส่เสียงสดนะครับอาจจะมีลมจักหน่อยจวดๆจาดๆทั้งเสียงไก่เสียงคือเอาธรรมชาติล่ะครับเสียงนกเสียงกา ผมหาไม่บ่เห็น บ่รู้ว่าไว้ไสบ่หาอยู่หน้ารถก็บ่เห็นหาทั้งบ้านก็บ่เห็น เอาตามนี้ล่ะครับ เอาเสียงสดๆนี่ล่ะ 27,500 ครับผู้ใดโทรก่อนได้ก่อน ผมว่าสุดยอดคู่นี้สุดยอดครับเลย มันเกินกันตัวครับแม่ก็ถือว่าบ่จ้อยบ่อ้วนครับปานกลางลูกกินนมก็ธรรมดา แต่ลูกสาวนี่นะครับ หนาปึ๊กครับ หนังอยู่ปวด อยู่เรื่องย้อนอ่อนต้นดีดี นี่ครับ มันได้ครับ มันทรงดี แม่ก็ใหญ่ลูกก็ใหญ่นี่มันได้กันครับ แล้วลูกก็อยากใส่มาดีซ้ำ KF31 เนี่ยครับ คือว่าของนี่เขาเจ้าใส่หลอดไปเลยครับมีงัว10กว่าตัวนี่ เพิ่นยังบอกเอาอยู่ว่ามาเอาอีกเด้อกัน ขายแล้วนะ เลยว่าเดี๋ยวนั่นล่ะบ่ยากหรอก เป็นตาเลี้ยงเป็นตาเจ็บครับงัวของนี่เขาเจ้าซื้อมีแต่งัวงามๆมาไว้เลยครับ สิลงไร่ลงนาแล้วเขาเจ้าสิหมุนออกปล่อยออกย้านมันยาก ซึ่งบ่มีหญ้ากิน ครับพี่น้อง ย้านมันจ่อยลงกว่านี้ก็เลยหมุนออกขายออกครับงัวคอกๆบ้านๆเฮาครับ พี่น้อง เอาเว้าหลายแล้วครับ 7-8 นาทีแล้ว ก็ขอขอบบุญขอบคุณที่รับชมคลิปช่อง YouTube สุภาพฟาร์มนะครับขอบคุณหลายๆครับ ครับผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ